Now you're trying to speak and I don't wanna listen. 'Cause you're a letdown, a letdown. 'Cause you're a letdown, a letdown.
ฮัลโหล สวัสดีครับ มีใครได้ยินหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้สกาเข้ามาใหม่ตอนเที่ยงคืน แล้วผมลุกขึ้นมาอัดคลิปนะครับ กลัวแม่ด่าเลยต้องพูดเบาๆนิดนึง สกานี่ก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับ เป็น skin ที่มีสีดำแล้วก็สีแดง ก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายนะครับ แถม status สกากระบอกนี้เนี่ยยังดีเทียบเท่ากับสกาไททันด้วยนะครับ สามารถสุ่มได้ตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมถึง สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ใครที่มีตังค์นี่ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่าสกานี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้มาแล้วจะโหดทันทีนะครับ ต้องซื้อโทเค็นมาอัปเกรดด้วยนะครับ เนี่ยโทเค็นก็เป็นกล่องสีฟ้าๆห้าสิบเพชรนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่า ผมมีเพชรอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เพชรนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบว่าตอนถือแล้วก็ดูเอฟเฟกต์ต่างๆของสกากระบอกนี้นะครับ นี่ตอนถือก็ประมาณนี้นะ โอ้โห กระบอกเบลเลอร์เลยนะครับ เนี่ย มีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟริ้งนะครับ เฟี้ยวฟ้าวดุดันโหดจัดๆเนี่ย นี่เป็นไง คุณผู้ชมถูกใจกันหรือเปล่าวะ กดลงไปตรงเลื่อนขั้นนะครับ นี่ก็จะได้เห็นเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวจะมีเอฟเฟกต์ตอนยิงให้ดูด้วยนะครับ เนี่ย เวลายิงก็จะมีเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์ตอนตายก็จะมีให้เห็นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นท่าทางเวลาแบบว่าอัพเลเวลตันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ มีท่าถือปืนท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เท่จัดๆเลยนะผมว่า เนี่ย แล้วในตู้นี้ก็จะเป็นของ แปด ชิ้นนะครับ ยังไงคือการันตีถาวรแน่นอนครับ ต้องมีเพชรราวๆประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนี่แหละ โอเค เดี๋ยวผมกดเริ่มสุ่มเลยแล้วกันนะครับ เก้า เพชรจะได้หรือเปล่าเนาะ ตึ๊ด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  ตุ้ม ได้ชิ้นส่วนมาหนึ่งอันครับ ไหน ยี่สิบเก้า เพชร ผมไม่กล้าลุ้นดังว่ะ กลัวแม่ด่า เอาลมมาเว้ย คือได้ถาวรของถาวรก็ดีนะครับ อันนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้ถาวร เฮ้ย ผมได้ถาวร ยังไม่ถึงร้อยเพชรเลยคุณผู้ชม เท่เกินไปแล้วเนี่ย เอ้ยหรือว่าผมดวงดีวะเนี่ย ดีแน่ๆที่ไม่ต้องหมดเป็นพันๆเพชรนะครับ ถือว่าออกง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องการมาอุงมาอัพอะไรนี่ก็ต้อง รอตอนที่เพชรพร้อมก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะยังไม่อัพเนาะ เพราะว่าอัพไปแล้วอาจจะยังไม่ได้ถึงเลเวลสามเลเวลสี่ด้วยซ้ำไปเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ จะ donate ก็ได้นะครับ เพื่อสกาสุดเท่ของผมนะครับ จุ๊บจุ๊บ โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนคุณผู้ชมนะครับ เล่นกิจกรรมสุดฟรีนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงของเกาะสวรรค์มาสำรวจเกาะสวรรค์กันเถอะ นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะได้เป็น ของต่างๆนะครับ เนี่ยมีรวมถึงชุดผู้หญิงนะครับ สามชุดคือเราจะเลือกชุดไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้โหลดแพ็กเกจไว้ไงเนี่ย เนี่ยแต่ละชุดเท่ๆทั้งนั้นนะครับ มีทั้งสเก็ตบอร์ด มีทั้ง ไอคอนอะไรเงี้ย ภารกิจก็ง่ายๆนะครับ แค่คุณผู้ชมสำรวจพื้นที่หรือว่าเล่นตามภารกิจที่เขาให้นะครับ เล่นโหมด rank หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เกาะสวรรค์ก็ตั้งแต่อัปเดตมานี่ก็มีสถานที่ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย อย่าลืมที่จะไปสำรวจแล้วก็ไปเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะพลาดกิจกรรมนี้นะครับ ได้ของรางวัลถึงสามชิ้นฟรีๆไปด้วยกันเลยนะครับ แค่เล่นเกมเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปนอนก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ ถ้าดูตอนดึกก็ฝันดีนะครับ สำหรับใครที่ดูตอนเช้าก็ morning นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายนะครับ เจอกันครับ จุ๊บๆ